ลาเต้วันนี้มาบอกให้แบบละเอียดทั้งแก้วที่ใช้และสูตรกาแฟที่ใช้ค่ะแก้วที่ใช้ปักอยู่ในตะกร้าแล้วกดซื้อตามได้เลยรับรองเหมือนเป๊ะ สูตรกาแฟนะคะมุกจะใช้สูตรกาแฟเดิมที่ใช้สำหรับกาแฟนมค่ะ แล้วเราจะใช้กาแฟเอสเปรสโซ่เต็มช็อตหนึ่งช็อตนะคะ สามารถเลือกใช้แก้วได้ทั้งสองแบบนะทุกคนสามารถเลือกแบบเซรามิกก็ได้ หรือว่าจะเลือกแบบแก้วใสแบบนี้เป็นลาเต้เล็กก็ได้ค่ะสำคัญของการใช้แก้วให้ถูก เพราะว่าอัตราส่วนของกาแฟต่อนมจะได้ถูกต้องและลูกค้าดื่มจะได้ความกาแฟเข้มข้นปริมาณนมน้อย รับรองว่าตื่นแน่นอน นมที่มุกใช้วันนี้นะคะ ยี่ห้อโอ๊ตลี่ค่ะ แล้วก็ใช้สติกเกอร์บอกอุณหภูมินมนะคะ อยากได้สติกเกอร์ก็คอมเมนต์ไว้ค่ะ จะบอกอุณหภูมินมตามเป๊ะๆเรียลลิตี้แบบนี้เลยนะคะสำหรับแก้วแรกนะคะ เป็นแก้วใสนะคะ ทุกคนก็เทออกมาได้ลายหัวใจกรุบกริบ แก้วที่สองเป็นแก้วแบบเอสเปรสโซ่นะคะ ก็เทลายได้เหมือนกันค่ะสำหรับนมโอ๊ตลี่นะคะใช้แก้วให้ถูกต้องนะคะ เลือกใช้ช็อตให้ถูกต้องรับรองว่ายังไงทำออกมาก็อัตราส่วนของกาแฟต่อนมถูกต้องอร่อยเข้มข้นชัวร์